รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ หากเอ่ยถึงงานศิลปะค่ะ เราจะนึกถึงภาพวาด ภาพปั้น งานประติมากรรมต่างๆ หรือแม้แต่การสร้างอาคารบ้านเรือนนะคะ ที่มีรูปร่างแปลกๆ เราก็จะมองเป็นศิลปะได้เช่นกันค่ะ
สำหรับรายการแสงแห่งปณิธานวันนี้นะคะ เราจะพาไปพบกับความงามที่มากกว่างานศิลป์ที่เรียกว่าเกษตรศิลป์ค่ะ เกษตรศิลป์จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณเฉลิมศักดิ์ธรรมเรืองฤทธิ์ที่บ้านทุ่งศิลป์ครูแดงค่ะ
บ้านทุ่งศิลป์ครูแดง ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่ม ตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เกิดขึ้นจากความตั้งใจของคุณเฉลิมศักดิ์ธรรมเรืองฤทธิ์หรือครูแดง ที่อยากจะถ่ายทอดวิชาศิลปะให้กับเด็กๆ ภายใต้ชื่อชมรม ศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลามากกว่า 20 ปี ค่ะนิวคะจริงๆแล้วตรงนี้ก็คือชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทย แต่พอเราเดินเข้ามาเนี่ยพี่เห็นแต่เป็นแปลงเกษตรทั้งนั้นเลย
ค่ะ จริงๆแล้วส่วนนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าเกษตรศิลป์
ค่ะ
แต่ว่าเกษตรศิลป์นะความหมายนิวก็ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วความหมายเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณเฉลิมศักดิ์ธรรมเรืองฤทธิ์หรือว่าครูแดงที่เรารู้จักกันนะคะว่าเกษตรศิลป์จริงๆแล้วคืออะไร
ค่ะ ใช่
ตรงนี้เลย
น่าจะใช่นะ
ค่ะครูแดง
ค่ะครูแดงหรือเปล่าคะครูสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ต้องถามครูแล้วล่ะค่ะว่า ครูกำลังง่วนทำอะไรอยู่เลย แล้วตรงนี้เป็นชมรมศิลปะได้ยังไง
ครับผมตรงนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทย
ค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ภายใน บ้านทุ่งศิลป์ครูแดง
ค่ะศิลปะบ้านเด็กไทยแล้วเราเห็นเป็นป้ายเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นแปลงเกษตรทั้งนั้นเลย
ครับผมคือสถานที่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานที่ ศึกษาดูงานนะครับเกี่ยวกับศิลปะและวัฒนธรรม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็น ที่ดูงานของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
เอ๊ะพูดถึงในเรื่องของศิลปะแล้วค่ะครูแดงคะทำไมเราถึงได้มีการนำศิลปะมาเชื่อมโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆครูศึกษาในเรื่องของศิลปะมาอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ครับผม
ค่ะ
เดิมทีก็เป็นครูสอนศิลปะนะครับ
อ๋อเดิมทีเป็นครูสอนศิลปะมา
ครับผม
อืม
ก่อนค่ะ
แล้วก็เป็นการสอนศิลปะเด็กด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ได้นำเอาศิลปะมาบูรณาการ
ค่ะ
เกี่ยวกับ เกษตรศิลป์นะครับก็ ให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับซึ่งเราก็ได้นำเอา
อืมค่ะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ค่ะ
เข้ามาใช้นะครับ
อืมค่ะ จริงๆครูสอนในเรื่องของศิลปะเด็กมาก่อนหน้านี้อยากให้ครูช่วยเล่านิดนึงค่ะว่าเอ๊ะจากการที่ครูเคยเรียนศิลปะหรือว่าชีวิตครูก่อนที่จะมารู้จักศิลปะเนี่ยมันมีที่มาอย่างไงบ้างคะครู
ค่ะ
ครับผม เดิมทีผมอยู่จังหวัดอุดรนะครับจังหวัดอุดรพ่อแม่ก็
ค่ะ
ทำไร่นะครับแม่ก็ขายผักนะครับทีนี้ พอมีโอกาสได้เรียนหนังสือ เรียน ครูนะครับครูศิลปะนะครับ ก็มีโอกาสได้เรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับศิลปะ แล้วหลังจากที่จบแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปทำงานนะครับไปทำงาน เกี่ยวกับศิลปะ
อืม
วาดภาพให้กับคนต่างชาติ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปเป็นครูนะครับเป็นครูพิเศษสอนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัดเลย เป็นโรงเรียนระดับโลกเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
แล้วหลังจากที่ได้ไปสอนหนังสือเป็นคุณครูจริงๆแล้วเนี่ยที่จังหวัดเลยนะหลังจากนั้น เป็นยังไงต่อคะครู
หลังจากนั้นกลับมาเรียน ต่อ
ค่ะ
นะครับเรียนต่ออีกครั้งหนึ่ง เรียนจบแล้วนะครับก็มามีครอบครัวอยู่ที่ จังหวัดหนองคาย
อืมก็คือที่นี่
อืม
ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัด
ที่อำเภอท่าบ่อ
ที่อำเภอท่าบ่อนี่แหละอืม
หนองคาย ครับผมทีนี้เปลี่ยนสายงานเลยครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้เป็นครูไปวาดภาพให้ฝรั่งไปวาดภาพตามฝาผนังโบสถ์
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับมาอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย
อืม
ไปทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
สมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ
เอ๊ะทำไมมันดูเปลี่ยนแนวนะเปลี่ยนแนวนิด
พลิก
แต่ก็ยังได้ใช้ศิลปะอยู่นะครับ
นึง
ค่ะอ๋อเป็นอย่างนั้นค่ะ
อ๋อยังเป็นศิลปะอยู
ครับผม
่
ศิลปะอยู่เหมือน
ก็เป็น
ค่ะ
กัน
ช่างศิลป์ของโรงพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็เขียนป้ายเขียนรูป ประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ จากตรงนี้แล้วเนี่ยเรายังคงเดินสายทางด้านของศิลปะอยู่ต่อไปไหมคะครู
ตรงนี้แหละครับมีความรู้นะครับที่เรียนจบมาจบ
อืม
ครุศาสตร์บัณฑิตเอกศิลปศึกษาวิทยาลัยครู
ค่ะ ค่ะ
อ
อุดรธานี
อื
ืม
นะครับ
ม
หลังจากที่จบมาแล้วเนี่ยก็เสียดายความรู้ที่เรามีอยู่ก็เลยเปิดสอน เปิดสอนศิลปะให้บุตรหลานของคุณหมอของพยาบาลของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
โดยใช้บ้านพักของคุณหมอ เปิดสอนหลังเลิกงานนะครับ
อืม
5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น
ค่ะ
ใช้งบประมาณของตนเองหลังจากที่สอนไปแล้วเนี่ย ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเด็กที่เรียนนะครับ เราส่งประกวดที่กรุงเทพนะครับเด็กได้รับรางวัล6 คนเลยนะครับ
ค่ะ อืม
โอ
อืม
้
แล้วทำให้ คุณหมอทำให้ผู้ปกครองที่อยู่ข้างนอกโรงพยาบาลอยากเรียน
คือเริ่มมีรางวัลการันตีมากยิ่งขึ้น
ครับผม
อย่างสถานที่ตรงนี้นะเราจะเห็นว่าบรรยากาศก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารมากมาย <laughs> ต้นพริกต้นกระเจี๊ยบคือตรงนี้เนี่ยเรามันเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของศิลปะครูยังไงบ้างคะ
การปลูกครับ
อืม
ปลูกยังไงจะให้สวยงามนะครับแล้วก็เวลาเด็กมาศึกษาเนี่ย เขาจะได้วาดภาพอย่างกระเจี๊ยบเขียวนี่ครับ
อืม
อืม
ลูกกระเจี๊ยบเขียวเป็นอย่างไรนะครับเด็กก็จะได้เห็นของจริงนะครับ
ค่ะ
นี่กระเจี๊ยบเขียว
จะได้เห็นของจริง
อ๋อจะเป็น
อืม
แล้วก็
ลักษณะนี้เลยลูกใหญ่
โอ้โฮลูกใหญ่มากเลย
จะได้วาดนะครับแล้วก็เราก็จะบอกว่ากระเจี๊ยบเนี่ยเอาไปทำอาหาร
มาก อืม
อื
อะไรได้บ้าง
ม
นะครับเอาไปทานได้ยังไงนะครับมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ได้เรียนรู้จากของจริงงานวาดภาพแล้วก็จะได้ความรู้ด้วยว่าอ๋ออันนี้มันกินได้นะประโยชน์มันยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับของจริง ครับผม ใช่ครับ ครับถูกครับ อย่างพริกอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พริกนะครับ
โอ้โหเม็ดใหญ่มาก
อืมไม่ไกล
ซึ่งถ้าเป็นผลไม้ ยืนต้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นส้มอย่างเงี้ย หรือลำไยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนั้นนะปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งแล้วทานเป็นทานเล่นๆนะครับแต่พริกเนี่ยแทบจะทุกวัน
อ๋อใช่
นะครับแทบจะทุกวัน
ค่ะ
หลังจากที่ครูได้ในเรื่องของรางวัลการันตีแล้วที่ว่ามีเด็กเราไปแข่งประกวดแล้วก็ได้รางวัลมาเยอะแยะเลยเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเรามีจุดเปลี่ยนยังไงก่อนที่จะมาสู่บริเวณของบ้านทุ่งศิลป์แห่งนี้คะครู
อืม
อ๋อครับผมคือ ทั้งผู้ปกครองนะครับคุณหมอคุณพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเด็กได้รางวัลเนี่ยมีคนภายนอกโรงพยาบาล นะครับอยากจะเรียน ผมก็เลยมา ตัดสินใจเปิดเป็นชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทยที่บ้านเลขที่ 49 หมู่ 8 ตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย หลังจากที่เปิดมาก็มีเด็กมาเรียนแล้วก็เกิดเป็นโครงการหลายๆโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นสอนเด็กในวันเสาร์วันอาทิตย์ นะครับโครงการค่ายนักวาดน้อยโครงการเรียนฟรีทำความดีถวายในหลวง
ค่ะ
นะครับเรียนฟรีมีอุปกรณ์กับบ้านศิลป์ไทย แล้วตรงนั้นนะครับตรงบ้านน้ำมงตรงนั้นนะครับเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย คับแคบไป ก็เลยย้ายมาตรงนี้ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้
อืม ปัจจุบันนี้เลยใช่ไหมคะ
อืม คือก่อนหน้านั้นน่ะครูก็ทำมาแล้วล่ะก่อนที่มาเป็นตรงนี้อืม
ทำมาแล้ว ครับผม อันนั้นเป็นบ้านศิลป์ไทยที่อยู่
ค่ะ
ในหมู่บ้านน้ำมงทีนี้ย้ายออกมาตรงนี้อยู่บ้านทุ่
ค่ะ
มนะครับเป็นชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทยที่อยู่ในบ้านทุ่งศิลป์ครูแดง
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งมีบริเวณประมาณ19ไร่เศษๆแล้วก็ปลูกพืชผักหลายๆอย่างเดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ครูเห็นตรงนี้มะละกอพืชพันธุ์ต่างๆมากมายเลยค่ะอย่างมะละกอเนี้ยค่ะครู
อืม
ครับผม
พันธุ์อะไรคะอันเนี้ย
อันนี้น่าจะเป็น กลางดง
อ๋อกลางดง
กลางดง แสดงว่าเด็กๆเวลาที่มาเรียนศิลปะที่นี่เนี่ยหรือว่ามาสัมผัสในเรื่องของวิถีชีวิตเกษตรเขาก็จะเห็นพวกพืชพันธุ์ต่างๆอย่างนี้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นพืชที่มีลูกทานลูกได้หรือว่า
ค่ะ
ทานยอดอย่างเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้พื้นที่ของครูเนี่ยมันมีเท่าไหร่อะคะแล้วครูใช้วิธีการจัดสรรพื้นที่ยังไงบ้าง
เนื้อที่ตรงนี้มีประมาณ19ไร่เศษๆนะครับการแบ่งพื้นที่เนี่ยก็ทำ ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
นะครับก็คือ แบ่งเป็น4ส่วน
ค่ะ
นะครับก็ ใช้ในการแบ่งก็คือ30 30 30 แล้วก็ 10% นะครับ30แรกนั่นก็คือน้ำ
ค่ะ
ในการจัดสรรน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำบ่อนะครับเราต้อง 30% นะครับแล้วก็อีก 30% ที่2เนี่ยก็คือข้าว เพราะว่าเราต้องทานข้าวอยู่แล้ว
อืม
นะครับ และ 30% ที่3เนี่ยครับก็คือผลไม้ และ 10% สุดท้ายก็คือที่อยู่อาศัย
อื
นะครับก็แบ่งจัดสรรปันส่วนตรงนี้ทีนี้
ม
สถานที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของใครก็แล้วแต่นะครับก็ต้องแบ่งในอัตราส่วนแบบนี้
ค่ะ
ตามสภาพพื้นที่ของแต่ละ บุคคล
ทำไมครูได้มีการนำแนวคิดของพระองค์ท่านมาใช้ในการสอนศิลปะเด็กในรูปแบบนี้อะค่ะ
ก็คือเป็นการปลูกฝัง
ค่ะ
ให้เด็กได้คิดนะครับว่าบางทีเนี่ยถ้าเราทำตามแบบนะครับที่ ดำรัสนะครับท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่ดำรัสมาเนี่ยคือมีท่านวิจัยมาแล้วนะครับว่า น่าจะ ลงตัวน่าจะดีนะครับเราก็จะมาอธิบายให้เด็กแล้วก็มาเป็นตัวอย่างมาทำให้ดูเลยนะครับว่าได้ผลขนาดไหน
ค่ะ
นะครับคือการพอดีเนี่ย ถ้าน้อยไปมันก็ไม่พอ ถ้ามากไปก็เหลือต้องพอดีคำว่าพอดีเนี่ยก็แล้วแต่บุคคล
ค่ะ
นะครับพอดีแล้วแต่บุคคลนะครับเมื่อกี้ที่ดูถั่วเนี่ยก็คือถั่วที่มีฝักแล้ว
ค่ะ
อันนี้ถั่วที่
อันนี้คือต้นถั่วเหรอคะ
อันนี้ต้นถั่ว
ปลูกกำลังจะมีฝัก นะครับ และกำลังปลูก
อืม
คือต้องให้มี
คือไล่ระดับไปอืม
ใช่ ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาปลูกพืชสักอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ปลูกแล้วก็ เอาหน้าหนาวปลูกพืชหน้าหนาวก็พอ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้นะครับคิดใหม่นะครับวิธีคิดก็คือ ปลูก แล้วก็เว้นไว้สักเดือนหนึ่งก็ปลูกถ้าเป็นถั่วแต่ว่า ตามประสบการณ์ที่ผมมีอยู่นะครับผมปลูกข้าวโพด มีที่อยู่ตรงนั้นนะครับงานหนึ่งนะครับงานหนึ่งปลูกวันเดียว
ค่ะ
เสร็จเลยนะครับ
อืม
แล้วก็พอมีฝักมาพอแก่มาพอจะเอาไปต้มนะครับเก็บวันสองวันทานไม่หมด ฉะนั้นมีวิธีคิดวิธีใหม่ก็คือทำเป็นแปลงอาทิตย์นี้ปลูกแปลงหนึ่งอาทิตย์นี้ปลูกแปลงหนึ่งอาทิตย์นี้ปลูกแปลงหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ทานอาทิตย์หนึ่ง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 ทาน
มันจะค่อยๆไล่อาทิตย์นี้เก็บได้
ใช่ใช่ครับ
อ
ต่อไปทานหมดปุ๊บื
ครับผม
ม
อาทิตย์ต่อไปเก็บได้อีกแบบนี้อืม
ใช่ ต่อไปก็พอไปถึงระยะหนึ่งเรามาปลูกใหม่ครับ
ค่ะ
ค่ะก็ไล่ไปใหม่เหมือนเดิม
คือเวียนไป นะครับนี่ก็คือทานในทุกอาทิตย์
อืม
ศิลปะเนี่ยครับมันเป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสมองซีกขวาของเด็กเนี่ยให้เจริญงอกงาม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของ EQ EQ คือความฉลาดทางด้านอารมณ์ นะครับซึ่งเด็กเนี่ยถ้าเรียนศิลปะนะครับมีดนตรีกีฬาศิลปะนะครับเขาจะมีพัฒนาการ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่มี EQ นะครับ EQ คือความฉลาดทางด้านอารมณ์ก็คือ อยู่ได้กับทุกสถานการณ์
ตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าไปเป็นเหมือนแปลงเกษตรแปลงนาเนี่ยตรงนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ครูจะนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะมีฤดูฝนนะครับเขาจะมีฤดูฝนฤดูฝนเนี่ยเราต้องให้เด็กเนี่ยมาดำนานะครับการดำนาขั้นตอนการดำนาทุกขั้นตอน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการตกกล้า
ค่ะ
ค่ะ
มอบกล้าตกกล้านะครับตกกล้าเสร็จแล้วเนี่ยต้องมีการถอนกล้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ภาษาแถวนี้ก็บอกหลกกล้า
ตรงนี้ก็คือที่ครูบอกไว้นะคะว่าการตกกล้า
ตกกล้า ตกกล้าเนี่ย ขั้นตอนนะครับต้องไถ ต้องคาด
ค่ะ
ค่ะ
พอคาดเสร็จแล้วเนี่ย ต้องม็อบกล้าโดยใช้ต้นกล้วยนี่แหละ นะครับ ลาก
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ จะหว่านข้าว
อืม
อืม
ข้าวก็มีขั้นตอนในการไปแช่น้ำ นะครับ1 คืน 2 คืนแล้วเอาขึ้นมา
จากเมล็ดค่ะ
จากเมล็ดนะครับหลังจากนั้นก็เอามา
อืม ค่ะ
หว่านนะครับหว่านพอเกิดขึ้นมานะครับเกิดเป็นต้นกล้าขึ้นมาเราก็ มาถอนกล้าด้วย จัดเป็นศิลปะ
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นตัวอักษร
อ๋
เป็นพญานาคเป็นรูปพญานาคเป็นตัวอักษรเป็นชื่อจังหวัดอะไรประมาณนี้
อ ค่ะ
นะครับทีนี้กล้าเนี่ยสำคัญมากก็คือ เวลาน้ำไม่มีเนี่ย เราต้อง สูบน้ำแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเครื่องสูบน้ำเขาจะใช้เครื่องจักสาน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ เรียกว่ากระโซ่นะครับในการวิทย์น้ำ
ที่นี่มีด้วยไหมคะ
มีครับ
อ๋อเดี๋ยวให้ครูพาไปดูหน่อยว่าเมื่อก่อนเนี่
อ
ได้ครับ
ยที่ไม่มีเครื่องวิทย์น้ำเนี่ยเขาใช้กระโซ่ที่ว่าเนี่ยทำยังไงกัน
า
ครับผม
นะคะตรงไหนคะครู
มีของเด็กด้วยมีของผู้ใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวไป
อ๋อ
อืม
ทดลองทำดูครับ
ได้ค่ะได้ค่ะนี่ก็คือกระโซ่ที่ครูได้บอกว่ามัน
นี่ของผู้ใหญ่ กระโซ่
อืม
เป็นเครื่องจักสานที่ใช้ในเรื่องของการวิทย์
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะ
น้ำ
ครับผมก็จะมี3ขานะมีกระโซ่นะครับ
อ๋อ นี่ทำเป็นเลยนะเนี่ย
อ่ะพี่บุ๋มเชิญเลยค่ะพี่บุ๋ม
ทำเป็นลองดูครับ
ค่ะนะ โอ๊ย
ยังไม่ใช่ครับ
อ้าว
<laughs> ยังไม่ใช่ครับ
ให้ครูแดงลองทำให้ดูดีกว่าค่ะ
เดี๋ ยวอย่างนี้ครับ โยกข้างหน่อย
อ๋อ
ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้
โอเค
อ๋อหนูลอง
อ๋อ
ลองดูลองดูลองดู
ลองดูลองท่าทาง
ท่าทาง
ลองดูลองดู
ท่าทาง
ได้ไหมคือจมลงไปอย่างนี้ก่อนนะคะ
อะฮะ
ครับ อย่าลงมาก กระดก
เออ
อ่าพอได้พอ
เนี่ยโอ้โ
<chuckles> เก่งอะ
ได้อยู่
ห
พอได้อยู่
อีกครั้งครับ
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงอันนี้ลงลึกไปลึกไปหน่อย
อย่าลึกไปอย่าลึกไปขึ้นมาอีกนิดนึง นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
โอเคพอได้พี่ผมลองแก้ตัว
นั่นแหละครับ
อ่ะลองแก้ตัวแก้ตัว
ไหมคะแก้ตัวนิดนึง
ขอแก้มือแก้มือ
ถ้าหนักไปเดี๋ยวเราไปดูของเด็กก็ได้
อันนี้นะอันนี้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นของผู้ใหญ่คือ
ของผู้ใหญ่
ขนาดมันจะใหญ่นิดนึง
โอ้ยไปไม่ถึงแล้วเนี่ยน้ำไม่เข้านาละ
กระดกหาง กระดกหาง
เราไม่เข้านา
กระดกหาง
ปึ๊บ
มันต้องโยนโยนนิดนึง กระดก โอ้โหนี่เป็นเลยเนี่ยเป็นเลยครับ
โอ้ อันนี้น้ำเยอะ
ชาวนาตัวจริง
ใช่ไหมจ๊ะ
ชาวนาตัวจริง
ชนะตัวจริง
โอ้โหครับ
คืออย่างนี้ค่ะครูคะเท่าที่นิวเห็นเนี่ยก็คือว่าศิลปะ
ครับผม
ในเกษตรศิลป์ก็คือว่าการที่เด็กๆได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
ครับ ครับผม
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าเด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ด้วยว่าชีวิตของชาวนาหรือว่าเกษตรกรที่ถือว่าเป็นวิถีชีวิตหลักๆของประเทศไทยเนี่ยเ
โอ้โฮ
ครับ
ขามีวิถีชีวิตทำอย่างไรเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยคงไม่ค่อยมีคนใช้
ใช่
กระโซ่เท่าไหร่แล้ว
อืม
คือถ้ามาย้อนไปถึงวิถีชีวิตของชาวนานะครับเขาจะมีระบบมีระเบียบ
ค่ะ อืม
มีขั้นตอน รู้จักการรอคอยนะครับ
อืม
ถอนกล้าดำนานะครับปัจจุบันนี้เครื่องจักรทันสมัยนะครับดำนาวันเดียวเสร็จ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
ความผูกพันในครอบครัวไม่มี นะครับ ความผูกพันความรักความอบอุ่นไม่มีนะครับฉะนั้นเนี่ยในการเข้าค่ายดำนาเนี่ยครับทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองตามมาด้วย มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับการดำนาต้องปักทีละต้นต้องทำยังไงลำบากขนาดไหนมันร้อนนะครับมันสนุกนะครับทานอาหารร่วมกันอันนี้เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีนะครับ
ค่ะ
ให้ความรักความอบอุ่นรู้ระเบียบวินัยรู้จักเข้าคิวรู้จักต่อคิวรู้จักรอคอย อันนี้ผมว่าน่าจะปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้ตรงนี้ด้วยครับ
สนุกแล้วได้จับปลาด้วย
แล้วถ้าเกิดครั้งหน้าครูแดงมีทำ มาปลูกข้าวอะไรแบบนี้อีกหนูจะมาอีกไหมครับ
มา
แล้ววันนี้มากับเพื่อนกี่คนครับ จำได้ไหม
ได้จับปลา ดำนา วิดน้ำ
แล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
การดำหน้ามือนี้นั่นมีการลกกาถอนกาแล้วก็ไปสะน้ำด้วยกระโซ ผ้าเด็กน้อยดำหน้าบ่ว่าจะเป็นคุณ ขวัญไทยคุณนิ้วเพิ่นกับฟอนงามงามเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอาโลดน้ำกัน แล้วบัดนี้สาวลำก็มาฮอดแล้วเพิ่นก็สิลำยาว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 
ผมมาหัดเรียนวาดภาพมาแล้วก็แบบครูจะจัดกิจกรรมอย่างนี้ตลอดตลอดแล้วก็ผมก็เลยอยากเข้ามาร่วมอยากเข้ามาช่วยครับผมมาครั้งนี้ครั้งที่2ครับครูก็บอกว่ามีดำนานะผมก็เลยอย่างน้อยๆผมก็เป่าแคนพอได้ผมก็เลยเอาดนตรีมาเกี่ยวดีกว่ามันน่าจะ ช่วยสร้างบรรยากาศดีขึ้นนะครับ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เห็นในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ครูได้ถ่ายทอดให้กับเด็กๆแล้วก็สิ่งที่ครูทำมาตลอดในชีวิตของครูคือครูยึดหลักของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนี่อยากจะให้ครูได้พูดถึงความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ท่านนะคะ
ความรู้สึกนะครับที่มีต่อพระองค์ท่าน พระองค์ท่านเป็น ผู้ที่มี แนวคิดนะครับมี สิ่งดีๆนะครับที่ มอบให้กับคนไทยนะครับ ประชาชนชาวไทยไม่ทราบว่าจะหาคำไหนนะครับมาพูดนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านดำรัสเอาไว้นะครับ เราได้นำมานะครับนำมาปฏิบัติ นะครับนำมาปฏิบัติ แล้วเกิด ประโยชน์นะครับ ในการดำรงชีวิตของเรา อย่างมีความสุขนะครับคือ พอดีนะครับพอดีพอเพียง พออยู่พอกินนะครับ ถ้าทำเยอะไป ก็เหนื่อยครับถ้าทำน้อยก็ ไม่ พอกินนะครับ ก็นำ เอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับมาใช้ โดยนำไป ใช้กับเด็กๆด้วยนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นการสอนการแนะนำให้ปฏิบัตินะครับให้เป็นคนดี มีน้ำใจรู้จักแบ่งปันนะครับก็อยากจะทำเกษตรศิลป์ตรงนี้นะครับให้ดียิ่งขึ้นนะครับมีการปรับปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับศิลปะ
ค่ะ
นะครับศิลปะ เป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยมีเมล็ดพันธุ์นะครับเราศึกษาก่อนนะครับเรา ทดลองลองผิดลองถูกก่อนนะครับได้เมล็ดพันธุ์ ที่ดีเราก็จะแบ่งปันให้กับเด็กให้กับเยาวชนไปปลูกนะครับไปปลูกไปทดลองปลูกจะได้รู้จักการรอคอยนะครับอย่างเช่นเรามีเงินอยู่50 บาทนะครับเดินเข้าตลาดซื้อแตงโม1ลูกมันได้เร็วมากนะครับแต่ถ้าเรามีเมล็ดแตงโมไปปลูกนะครับเราจะรู้ว่า รู้จักรอคอยว่าวันไหนมันจะงอกตอนไหนมันจะมีลูกตอนไหนมันจะสุกนะครับรู้จักรอคอยนะครับ ไม่เหมือนว่าความภาคภูมิใจนะครับจะมีเยอะกว่าที่เรามีเงิน50 บาทแล้วไปที่ตลาดแล้วซื้อได้เลยนะครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครูแดงนะคะกับบ้านทุ่งศิลป์แห่งนี้ค่ะที่ก่อเกิดมาจากความรู้จักพอดีแล้วก็พอเพียงนำเกษตรนะคะมาผสมผสานกับศิลปะให้เด็กๆได้ต่อยอดเรียนรู้ในการใช้ชีวิตตามวิถีชีวิตของชาวไทยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครูแดงนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตลอดทั้งวันนะคะน้องนิวที่วันนี้เราได้พูดคุยแล้วก็ได้ทำกิจกรรมกับครูแดงเนี่ยทำให้เราได้รู้ค่ะว่าชีวิตของเกษตรกรมีความยากลำบากแค่ไหนแล้วก็เห็นคุณค่าของข้าวค่ะว่ากว่าจะมาเป็นเมล็ดข้าวให้เราเนี่ยต้องผ่านกระบวนการอะไรต่างๆมากมายเลยค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นการยึดหลักของการเป็นผู้ให้คงไว้ซึ่งอัตลักษณ์นะคะโดยมีหลักก็คือว่าการประมาณตนเองนะคะสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งถือว่าเป็นหลักการในการที่จะขจัดความยากจนพัฒนาศักยภาพตนเองแล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการสร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อเป็นฐานรากในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ